บะหมี่มาแล้ว มีนั่นด้วยนะมีบริการ ค่ะขอบคุณค่ะ ทำเหมือนร้านในนั่นไง จีนนั่นนะ ขอบคุณค่ะ โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้วทุกคน นี่คือเป็ด เป็นสิ่งที่เรารอคอยมาก ก็บะหมี่ โอ้ชนกันแล้วชนกันแล้ว ออกไปก่อนค่ะ ของเราก็มาแล้วที่รัก เยอะเลยใช่ไหม หนูสั่งเยอะนั่นน่ะของเรา กินหมดไหม ค่ะ ไม่ใช่ข้างล่างของเราใช่ป่ะไม่ใช่ไม่ใช่ของเราอยู่มีของเราแค่นี้ เดือดปุดปุดปุดเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ ค่ะได้เลยค่ะระวังร้อนค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่เสร็จแล้วของกบมีอะไรบ้างเดี๋ยวกบจะให้ดูนะทุกคน มีหัวปลาอุ้ยแม่จ๋ามีซิ่งจี้ มี ลูกชิ้นค่ะแล้วก็มีอะไรอีกที่รักเอาน้ำจิ้มของที่รักไปอยู่ฝั่งนู้นเลย อันนี้อะไรอ๋อตับ ลูกชิ้นอันนั้นอะไรแมงกะพรุน มาค่ะทุกคนนี่ก็คือชุดผักกบสั่งชุดผักกลาง enjoy เลยค่ะที่รัก กินกินกิน ทุกคนจ๋ากบมาเนี่ยมันต้องกิน มากินก่อนครอบครัวอีกยังไม่เจอครอบครัวเลย ขอบคุณค่ะ เราก็สั่งน้ำดื่ม ระวังกระเด็นระวังร้อน มากันสองคนนะคะเนี่ย ลูกชิ้นใส่เลย นี่เลย มาทานมื้อเที่ยงก็เลยค่อนข้างจะเยอะ ใส่แมงกะพรุนลงไปเลย ส่วนสองอันนี้ก็อย่าเพิ่งใส่ ขอบคุณค่ะ แล้วกบก็จะใส่ผักลงไปเลยนะคะทุกคน ใช้มือ ข้าวโพด เห็ด อันนี้เต้าหู้ เต้าหู้จีนใช่ปะ ไม่แน่ใจ ใส่ลงไป ใส่ลงไป กินหมดไหมคะ ไม่หมดก็ห่อค่ะ enjoy ผักบุ้ง กับกวางตุ้ง ใส่ลงไป ข้าวโพด แล้วเขาจะฝามาปิดให้เรานะคะ สามีงงเธอสั่งอะไรเยอะขนาดนี้ ไม่เยอะหรอก มาอยู่ในหม้อเนี่ยมันก็ จบ เรียบร้อยที่รัก โอเค กบชอบมากบะหมี่ เอาให้คุณสาก่อนนะคะ ชิบเป็ด ฉันจมูกขิง โอเค น้ำได้ไหม โอเคนี่ของคุณสานะคะทุกคน ไหม
International Market แล้ว
ไม่อร่อยกว่า เป็ดใน international market น่ะ มันไม่ได้สดใหม่แบบนี้ แล้วก็มีแต่กระดูกอันนี้มีแต่เนื้อ โอเค กันกับกบ ดูสิคะชอบมาก นี่ยังไม่ถึงบ้านเลยนะมาแอบกินครอบครัวยังไม่ได้กินนะทุกคน กบชอบเป็ดแบบเป็ดที่นี่อ่ะดูดิ มีความฉ่ำ มาทุกคนมา กินแบบสะใจ เป็นคนชอบกินก็ต้องกินอาหารก็คือ เป็นสิ่งสำคัญมาค่ะทุกคน อร่อยมาก เรียบ
นะข้างไหนอยู่ที่ไหนกระดาษ
ฮะ
หาอยู่เมื่อกี้กระดาษ napkin อยู่ไหน
แดงโซดาค่ะทุกคนน่ากินมากดูดิดูสีดิของสามีกบผมก็สั่งไทยทีให้ โอ้ my goodness น่ากินแดงโซดาที่รัก โซดาค่ะ อันนั้นหลอดกระดาษได้ที่รัก
นี่ ที่นั่น
แดง <laughs> มีความหน้าหยี
มะนาว
แดงโซดามะนาวเย่ โอเคไหม
โอเคกินได้เยอะ
ถ้าใส่น้ำอย่างอื่นก็อร่อย
กินได้เยอะ ตาบอก
เทดีๆเทละเทดีๆ
โอ้
สวยงาม จานแรกผ่านไป จานสองกำลังมานะคะทุกคนอุ้ยน่ากินมากเลยบะหมี่หยกมาอีกหนึ่งจานนะคะทุกคนกินกันแบบจุกจุก จุกจุก กินแล้วก็ต้องกินเดี๋ยวจะเสียดายน้ำเป็ดเดี๋ยวจะที่รักเอามาเทใส่ไหม สามีก็บอกน่าเกลียด โอ้ยเสียดายน้ำเอามานี่ก็บอกที่รักหมดแล้ว เอาไหมเอาไปกินกับน้ำบะหมี่เอามากินกับบะหมี่
ผมจะ ย้ายโต๊ะ
ของผมจะย้ายโต๊ะ บอกแล้วมากินต้องจัดให้เต็มนะคะทุกคนนี่ ฉ่ำมากค่ะ
อ้าว สวัสดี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 
เชิญค่ะเชิญค่ะ เชิญค่ะ My best friend.
เออชอบชอบ โอเค